Civic 1.5 Turbo EL Plus นะครับ ไมล์ 30,000 กว่ากิโลนะฮะ ปี 2021 เข้าใหม่ ใครที่อยากได้ Civic แต่ว่าไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะครับ มาชมรถมือ 2 คันนี้เลยฮะ รถสวยมาก วันที่ถ่ายนะครับ ก็เป็นวันที่เพิ่งรับเข้ามานะครับ ราคาลงให้ที่หน้าจอนะคันนี้มีชุด part รอบคันนะครับ คิ้วกันศาสตร์ของแท้ EL Plus หน้าจอกล้องถอยพวกนี้ครบอยู่แล้วนะครับด้านหลังก็อยู่ในสภาพดีนะครับ ชาร์จแบตด้านหลังได้ เทอร์โบนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเติมน้ำมันได้ถึง E85 นะครับ E10 E85 เติมได้นะครับเดี๋ยวพวกแก๊ส91แก๊ส95 ก็เติมได้นะครับ รถเดิมๆนะครับ ไม่มีโหลดอะไรมาเพียงแต่ว่าพอมีชุดแต่งรอบคันเนี่ย ก็ทำให้รถดูเตี้ยลงนิดนึงนะครับ เซ็นเซอร์ถอยติดให้แล้ว 2 จุด รอบๆคันถ้าไม่มีรอยเลยนะครับคันนี้ รถยังใหม่อยู่เลย ดูด้านหลังกันบ้าง ถาดท้ายมีให้แล้วเรียบร้อย นะครับเดิมๆเลยยาแนวเดิมโรงงานอยู่ครบ ที่ศูนย์เนี่ยไม่มีรถยึดมานะครับลูกค้าชอบถามมารถยึดมาหรือเปล่าไม่ใช่นะส่วนใหญ่เป็นรถลูกค้าที่เทิร์นรถใหม่ป้ายแดงออกไปนะครับที่ศูนย์ สภาพดีอยู่ ภายในยัง สวยอยู่เลย พวกสีภายนอกพวกริ้วรอยพวกเนี่ยเขาเก็บให้นะครับ แต่แค่มองไม่เห็นเลยคันนี้ เบาะไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับกระจกออโต้คู่หน้า ผมถ่ายเลขไมล์ให้ดู สตาร์ทนะครับ ปิดแอร์ก่อน เลขไมล์นะครับ 35,750 อัตราการใช้น้ำมัน 13.6 โลลิตร กล้องถอยปรับได้3มุมมองนะครับตัวนี้ก็เป็น touch screen นะ ออกก่อน เมนูหลักนี่นะเป็น touch screen ฟังก์ชันพวงมาลัยครบนะครับไฟหน้าออโต้มีให้ เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมีให้ครบ ชมห้องเครื่องเดิมๆกันบ้างนะฮะอันนี้ ก่อนล้างนะครับสภาพที่มาเดิมๆพวกฝาหน้าพวกนี้อยู่ครบ ฝาหน้าเดิมๆเพจพวกนี้อยู่ครบสินี่ ก่อนขายก็ล้างขัดเคลือบสีให้อยู่แล้วนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ Civic 1.5 Turbo EL Plus ปี 2021 คันนี้นะครับ ติดต่อโอมได้ตามเบอร์ด้านล่างนะฮะ 085 222 1133 นะฮะรถมือ 2 ศูนย์ Honda ขายเอง ราคาลงไว้ที่ด้านหน้าจอแล้วนะครับ ข้อดีเลยก็คือ ไม่ต้องดาวน์เหมือนรถใหม่ป้ายแดงก็ได้นะครับ สามารถฟรีดาวน์จัดได้เต็มนะ ออกรถก็ค่าประกันภัยกับค่าโอน 2 อย่างนะครับ 2 อย่างนี้มาคุยกันได้นะครับ สนใจยังไงโทรหาโอมได้นะฮะรถสภาพใหม่มากนะครับ สีขาวด้วยยอดนิยมเลยขายไวแน่นอนนะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ